สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เอาจริงๆเป็นคลิปวิดีโอที่พิเศษเลยนะคะ เป็นเคสรีวิวการทำศัลยกรรมหน้านะคะ แบบยกกระชับนะคะ คือพี่เต้จะทำเพราะว่ามีคนถามถึงเหมือนกัน หลังจากที่กลับมาจากประเทศไทยนะคะ ก็มีคนถามถึงว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูอิ่มขึ้นเหมือนแน่นเลยนะคะ แล้วก็คิ้วดกดำด้วยทำไมผมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเนื่องจากว่าพี่ไปทำทั้งหมด 3 อย่างนะคะ อันแรกเลยก็คือการทำ full face lift นะคะ ก็คือเป็นการยกกระชับใบหน้าทั้งหมด 3 ส่วนเลย แล้วก็ทำ neck lift ตัดหนังคอที่เหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ lift filter ก็คือการเอาไขมันที่หน้าท้องมาฉีดตรงนี้ เพราะมีปัญหาเรื่องตรงนี้มันไม่เต็มนะคะ สนนราคาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือเขาก็ลดราคาจาก 745,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมค่าที่พักด้วยจริงๆเนี่ยเขาให้พัก 2 คืน พี่เต้ก็ขอพักเพิ่มนะคะอีก 7 วัน รู้สึกจ่ายไปทั้งหมด 600,000 บาท ถามว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีไหม ก็โอเคนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยรู้สึกให้ดูภาพประกอบเนาะก่อนอื่นเนี่ยก็คือคุณหมอนะคะท่านแรกเลยที่ต้องขอบคุณคุณหมอก่อนเลย คุณหมอที่ดูแลพี่เต้เนี่ยก็คือผศ.ดร.นายแพทย์จิระโรจน์นะคะ มีวาสนานะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอที่ทำการผ่าตัดให้พี่นะคะ อันนี้คือเล่าก่อนว่าเรารู้จักคลินิกโรงพยาบาลW พลาสติกได้ไงอะไรเงี้ยก็คือพี่เต้เนี่ยรู้จักจากพี่กุ้งนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเราด้วยแหละ พี่กุ้งเนี่ยก็ เคยไปทำศัลยกรรมที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็คือทำกับคุณหมอแล้วก็บอกว่าคุณหมอจะชำนาญในเรื่องการดูแลผิวหน้าของคุณผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งพี่เต้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมั่นใจถ้าพี่กุ้งบอกว่าดีเนี่ยตอนแรกจะไปที่เกาหลี แต่ทีนี้มันมีเรื่องค่าใช้จ่ายเช่นว่าเขาบอกว่าต้องพกเงินไปนะคะ cash เอาเงินสดไปจ่ายอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามัน complicate มาก ก็เลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่า ก็เลยพบว่าโอเคมีโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็เลยตัดสินใจลงทะเบียนชำระเงินนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไปใช้บริการ ก็ภาพอย่างที่เห็นแหละค่ะนะคะ ก็คือวันแรกเนี่ยคือพี่ขอเล่าเป็นแบบบรรยากาศแล้วกันก่อนจะทำ1วันเนี่ยก็มีการตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจเลือดตรวจปอดตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจหมดเลยนะ ทุกอย่างปกติมากเราก็ดีใจว่าไม่มีโรคอะไรต่างๆนะคะ ก็ไปตรวจเลือดจะเห็นเนี่ยพี่เต้อัดวิดีโอไว้เยอะมาก ตั้งแต่วันแรกวันที่2วันที่3แล้วก็วันที่7นะคะคือพี่โชคดีคือพี่ไม่บวมเหมือนคนอื่นเขาบางคนบวมตาหยีเลยนะ แต่ของพี่ก็จะบวมแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้บวมมากเดินทางเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยคือเอาจริงๆนะหมอลมยาเขาก็เก่งมากเขาก็จะถามยาเราแพ้อะไรนู่นนี่เนี่ยไหมเขาก็เอาที่ลมยาอย่างเงี้ย ตรงจมูกเฉยง่วงนอนแล้วหรือยังลองนับ1ถึง10ซิ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็แบบเริ่มเบลอๆแล้วก็บอกว่าง่วงนอนหรือยังแล้วเราก็บุ๊บเชื่อไหมว่าคือ shutdown ไปเลยแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยจริงๆไม่รู้ตัวใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งฟื้นมาอีกทีคือตอนตีหนึ่งนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอันนี้บอกเลยนะรีวิวอันนี้นึกอะไรได้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะก็คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยพอคุณตรวจสุขภาพเสร็จปั๊บเนี่ยก่อนคุณจะทำการผ่าตัดของพี่เนี่ยผ่าตัดประมาณ 6 โมงเย็นตั้งแต่ 10 โมงเนี่ยห้ามกินข้าวเลยนะห้ามใดๆทั้งสิ้นเพราะถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะงดอาหารเลยพอลืมตาขึ้นมาปั๊บเนี่ยรู้สึก เนื้อตัวเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอาการเหมือนโดนผีอำอะอย่างเงี้ยตัวสั่นๆฉันกระดิกหัวแม่โป้งเท้าก่อนเลยครับ ตอนแรกคือพยายามจะกระดิกกระดิกไม่ได้แล้วก็เริ่มกระดิกพอกระดิกหัวแม่โป้งเท้าได้นะก็เริ่มแบบเกร็งมือให้ขยับตัวเอง แล้วก็เริ่มอ้าปากคือบางคนคืออ้าปากไม่ได้พี่จะอ้าปากขอดื่มน้ำเขาก็เอาน้ำแดงมาให้ดื่มให้แบบเรารู้สึกสดชื่นขึ้น เสร็จปั๊บ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ฉันอ้าปากได้เลยค่ะแล้วก็เริ่มขยับตัวได้วันแรกเลยอ่ะคือบางคนบอกเจ็บมากข้างห้องนึงก็ผ่าเหมือนกันนะคะเขาตะโกนมาแบบว่าเขาเจ็บปากขยับไม่ได้พี่เนี่ยสั่งบะหมี่เป็ดกินตามหลักแล้วเนี่ยห้ามกินของทะเลนะคะห้ามกินวุ้นของหวานเพราะว่าจะมีผลต่อแผลคุณผู้ชมดูนะนี่ เขาทำดีแค่ไหนนี่ไม่มีรอยเลยนะแล้วดูภาพนะเย็บแบบเย็บอย่างนี้เลยอ่ะเย็บไปจนถึงตรงนี้แล้วก็ยิงแม็กด้วยนะพี่เอาไปให้ทุกคนดูอ่ะทุกคนตกใจมากนี่ถ้าภาพที่จะเห็นเลยลองเปรียบเทียบดูตรงนี้คือเย็บหมดเลยหูตรงนี้คือเย็บหมดเลยแต่ตอนเนี้ยเอาจริงๆนะมันหายไปตั้งแต่วันที่7หลังจากตัดไหมนี่คือให้ดูเลยนี่ไม่มีรอยเลยคือหมอเก่งมากคือแบบทุกคนบอก แบบเฮ้ยแบบพอเริ่มตัดไหมวันที่7ปั๊บอะพี่ไปเที่ยวเลยค่ะพี่ไปพัทยาเขาบอกอย่าโดนน้ำเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไม่โดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยกลับมาวันที่15ก็มายิงเอาไหมตรงนี้ตัดไอ้นี่ออกเหล็กออกนะคะเอาเป็นว่าพยาบาลกับหมอก็ค่อนข้างจะแบบปวดหัวกับพี่เหมือนกันเพราะว่าพี่ดื้อเพราะพี่เป็นคนชอบกินหวานนะนี่ก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแต่คือเราก็แบบว่าเราอยากกินแล้วเรากลับไปเมืองไทยด้วยเราก็อยากจะกินของอร่อยๆใช่ไหมเราก็กินสะบั้นหั่นแหลกเลย <laughs> แต่ ก็ประสบความสำเร็จนะคะคือไปท่องเที่ยวพอตัดไหมอะไรเสร็จปั๊บล่องเรือด้วยนะไปเที่ยวเรือไปเที่ยวโกคาร์ทก็นั่นเสร็จปั๊บกลับมาอีกประมาณครึ่งเดือนก็คือ15วันแล้วอะก็คือจะดึงแม็กตรงที่อยู่ตรงศีรษะออกแล้วก็ด้านหลังออกและการทำศัลยกรรมตรงนี้จะบอกเลยว่าพอทำศัลยกรรมหน้าช่วงแรกจะรำคาญคือเรื่องผมนะคะเพราะจะเหนียวมากเพราะว่าเขาจะไม่ให้โดน ผมโดนอะไรอย่างนี้เลยแต่ตอนนี้ถามว่ายังบวมอยู่ไหมณวันนี้เนี่ยผ่าตัดมาแล้วเดือนกว่าๆนะหูก็ยังชาๆอยู่นะแล้วก็คือยังแบบ มันน้ำอ่ะมันไม่เหมือนปกติอ่ะมันเหมือนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยยังบวมอยู่เหมือนกันนะคะยังมีอาการบวมอยู่แต่เขาบอกจะเข้าที่เนี่ยประมาณอีก3เดือน ก็แล้วก็บอกว่าการทำเนี่ยจะอยู่ได้ถึงประมาณอีก 5 ปีข้างหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ถือว่าโอเคพี่เหี่ยวอีกพี่ก็ไปอีกนะเพราะเราไม่หยุดสวยอยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันกับวิดีโอนี้เพราะว่าอยากจะมาให้ทุกคนได้รู้กันว่าการทำเนี่ย full lift เป็นไงนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าฝีมือคนไทยเราอ่ะไม่แพ้ชาติใดในโลกและอย่างที่พี่เต็กเลือกตัดสินใจที่จะทำที่นี่เพราะว่า 1 พี่ไม่ได้ต้องการที่จะเคาะหน้าตัวเองเป็นหนุ่มเกาหลีหรืออะไรทั้งสิ้นก็แค่อยากจะแบบว่า maintain หน้าของเราให้เป็นหน้าของเราแบบว่าในวัยที่แบบอ่อนเยาว์ลงก็แค่นั้นเองตอนในอนาคตเราไม่รู้หรอกอาจจะแบบช่วงประมาณ55แล้วอยากจะแบบไม่เอาอ่ะฉันอยากได้หน้าแบบเป็นแบบสไตล์เกาหลีเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะไปแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณคิ้วด้วยก็คือไปทำสักคิ้วกับท่านอาจารย์ไฮแจ็คนะคะหรืออาจารย์แจ็คเป็นผู้ที่ชนะการประกวดที่ประเทศเกาหลีมาตั้งแต่ปี 2014 นะคะก็ได้ทั้งคิ้วแล้วก็ inner เห็นไหมมีขอบตาด้วยจะทำให้ตาดูวาวขึ้นนะคะแล้วก็ไปทำผมนะคะไปทำผมมานะคะก็คือเป็นการต่อแบบลองเลยนะคะก็คือเนี่ยตอนนี้จะอยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้แล้วก็สั่งยาแบบเลยเป็นแบบ1ปีเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอก็มาเล่าสู่กันฟังสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะไปทำยกหน้าดูแลบุคลิกภาพตัวเองเนี่ยและอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่รู้จะปรึกษาใครมาติดต่อเราได้เดี๋ยวเราส่งต่อบริการไปให้แน่นอนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะถ้าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่ช่วยกดแชร์ให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ